สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะแล่มปะแล่มนะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battle นะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมมาขออนุญาต เลยเล่นกันเพลินๆดีกว่าฮะ ซึ่งวันนี้มีอะไรให้ใช้นะ TikTok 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 มีอยู่สายหนึ่งที่ เอ้ย มีอยู่2สายที่ request มา ซึ่งส่วนอันนึงเนี่ยมันเล่นไม่ได้อยู่แล้ว เล่นไม่ได้ฮะ เดี๋ยวผมเอาเป็น อะไรดีอะ เอาเป็นอะไรดี เดี๋ยวนะ TikTok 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 Berserker เรามีอะไรให้ใช้บ้าง เดี๋ยวนะ Berserker เรามีอะไรให้ใช้บ้าง TikTok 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 มี mana ให้ใช้ มี mana ให้ใช้ แต่เราไม่มี heat อยากเล่นคาถามังกรอ่ะ แต่ก็มีคน request เรื่องของสายตาบอดด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมว่าจะลองสายตาบอดดูแล้วกัน สายตาบอด เอางี้ดีกว่า มีคน request มา มีคน request มาฮะ แล้วก็ของมีขวาน มีขวานอันนี้ตา อันนี้ขาย เอาตาสายฟ้าเหรอ ไม่เอาเนาะ ไม่เอาฮะ รีโล อุ้ยมีตามหัวใจ เอาอันนี้ดีกว่าฮะ เอาหัวใจมา หัวใจมา หยิบอันนี้ออกมา รีโล มีโล่ มีโล่มาหน่อยนึง เอานี้มาฮะ แล้วไปกันต่อครับ แค่นี้ก่อน แค่นี้ก่อน เดี๋ยววันนี้ว่าจะเล่นสายปิดตา โอเค สายปิดตาก็ได้นะ ปิดตา มีมานาให้ใช้ก็ถือว่าโอเคนะฮะ แต่ทีเนี้ยไอ้กระเป๋าใบเนี้ยเดี๋ยวผมว่าผมจะเอาออกแหละ เอาออกเลย ผมไม่เล่น Battle Rage อะ ท้าทายจัดเลย ท้าทายจัดเลยฮะ แบบไม่เล่น Battle Rage ไม่เล่นอะไรเลย แบบเราเน้นตีอย่างเดียวอะ ได้ไหม คิดว่าไหวไหม ต้องถามว่าคิดว่าไหวไหม แต่ของที่เราจะเล่นสายนี้ออกมาค่อนข้างยากนะฮะ ค่อนข้างยากเลย เพราะว่าเราต้องใช้ lightsaber นะครับ ถ้าจะให้ดีวันนี้ผมอยากได้ lightsaber หมด3เล่ม 3เล่มฮะ เอาถุงมือมาก่อน อะ รีโล อะไรเนี่ย เฮ้ย โล่แรกได้เลยเหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เกือบหลง เกือบหลง เกือบหลงประเด็น เมื่อกี้บอกว่าจะเล่น lightsaber <laughs> เกือบหลงประเด็น แหม มายังไง อันนี้เลขแรกโทเทม รีโล เอานี้มา ปั๊บ ได้ตาคิมี่ ผมไม่เอาฮะ ไม่เอา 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 มียาตรงนี้อีก1ขวด รีโล ตามืด เอาอันนี้มาฮะ ขออีกทีนึง มีโล่อีกอันนึง อะ เต็มที่ไปเลย เต็มที่ไปเลยฮะ ปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บ อันนี้วางไว้ตรงนี้ 1 2 3 ถุงมือครับ วางนี่ ล็อกนี้ไว้ ไปกันต่อครับ เอาโล่มา2อันก่อน ไฟตรงข้ามอะ มีทอสอันนึง มีมีดอันนึง ดูงงๆเนาะ ดูงงๆ ดูงงๆ ของเราก็มีโล่มา2อัน ดูงงๆเหมือนกันนะ จะเล่นอะไรเนี่ยวันนี้ วันนี้นะฮะ เป้าหมายของผมเนี่ยอยากได้ lightsaber 3เล่มนะฮะ 1เล่มสำหรับรวมเป็นกูเบิร์ดนะครับ แล้วก็2เล่มสำหรับรวมไอ้นี่ รวมเป็น Darksaber ใช่ รวมเป็น Darksaber เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเน้นไปที่ปิดตาแบบล้วนๆเลยอะ ปิดตาล้วนๆเลย ส่วนโล่ของผมวันนี้เดี๋ยวผมจะรวมเป็นโล่น้ำแข็งนะฮะ โล่น้ำแข็งเพราะว่าเราจะเน้นไปที่ debuff แหละ เอาจริงๆ debuff เนี่ยมันน่าจะไปทางไอ้นี่เนาะ มีอะไรเนี่ย มี power moon ด้วย น่าสนใจ อันนี้ล่ะ enchant weapon enchant weapon มันใช้ได้ไหมอ่ะ มันใช้คู่กับอันนี้ได้ปะ enchant weapon เขาบอกว่า on โจมตีครั้งหนึ่งปิดตาครั้งหนึ่งน่าสนใจ แต่ถามว่าไอ้ power moon เล่นดีไหมเล่นดีนะ แต่ทีเนี้ยมันต้องเล่นคู่กับ shielded ฮะ ต้องเล่นคู่กับ shielded เพราะว่าอะไร ก็ไอ้โล่มูนเนี่ย ถ้ามันเด้งทีหนึ่งมันจะปิดตาครั้งหนึ่งนะฮะ ซึ่งก็โอเคอยู่ แต่ผมเอาเป็นอันนี้มา แล้วก็อันนี้ใช้ไหมไม่ใช้ อันนี้โล่อีกอันหนึ่งอ่ะโอเค ไปกันต่อครับ ไฟตรงข้ามมีกระทะกับดาบไฟ ดาบไฟตอนนี้เลือดมี max เลือดเรามีเยอะนะ อันละ20อ่ะ20 20 20ฮะ60ไปแล้วครับ60ไปแล้ว แล้วเพิ่มประสิทธิภาพการฮิลด้วยนะฮะ ตอนนี้เราบวก6น่าจะเป็นบวก10แล้ว บวก10อ่ะ อันละ20 40 60แล้ว 60% นะ เอาตีไปก่อน ตีไปก่อน ตีไปก่อน แล้วฝ่ายตรงข้ามเหมือนมีลบ buff ได้ด้วยเหรอ ลบ debuff ลบ debuff ได้ด้วยเหรอ ไอ้นี่เหรอ นี่ไง พลิกลบ debuff ได้ฮะ พลิกลบ debuff ได้ อ่ะเราฮิวตีไปฮิวไปฮะ ตอนนี้จะ30วินาทีอยู่แล้วครับเอาตี ตี โอ้โห มันเนิบจัดเลยนี่ อาวุธละ2ชิ้นนะเนี่ย อาวุธละ2ชิ้นนะ หยิบอันนี้มา อันนี้อะไรเนี่ย แลกหนามไม่เอาฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ reroll funny pack ออกมา จะว่าไป lightsaber มันอยู่ที่ไหนเนี่ย lightsaber อยู่ที่ไหนเอ่ย reroll เอาอันนี้มา โล่อีกอันนะโล่4อันเข้าไปแล้วฮะ reroll ล็อกอันนี้ไว้ อยากเปิดอะประเด็นคือผมอยากเปิดไง อยากเปิดดูฮะ เดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โล่1 2 3 4 โล่4อันพอแล้วฮะ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ ของที่เล็งไว้ยังไม่ออกนะครับ นี่ wave ที่4แล้ว เดี๋ยวผมจัดของกันบ่อยเนาะ จัดของบ่อยมากเลยอะอาร์ตี้ มี regen อยู่8แต่ตอนนี้เราติด debuff ฮะ ติด debuff ติด debuff ติด debuff สู้ไหวไหมเนี่ย เรามีอะไรลบ debuff ไหมไม่มีเนาะตอนเนี้ย ไม่มีเลยฮะ ไม่มีเลย แล้วนี้ค่าความแม่นยำเราอยู่ที่90หน่วยฮะ 90 โอเค เราได้หนามมา <laughs> ไอ้นี่ enchant weapon นะ enchant weapon ตอนนี้ trigger อยู่4วิกว่า4วิกว่าอาร์ตี้ ตอนนี้เราติดพิษ15 16แล้วติดพิษบ่อยมาก เยอะมากๆครับ เยอะมากๆ เรายังไม่มีอะไรลบพิษนะ ยังไม่มีฮะ ยังไม่มี แต่โล่4อัน ตามที่เล็งไว้ฮะ4อัน วันนี้4อันเลย แล้วก็ได้อะไรมาเนี่ย ได้กระเทียมขายไปฮะ แล้วก็อันนี้มาปึ๊บ น่าสนใจนะ อันนี้วางไว้ตรงนี้ โอเค แล้วก็หยิบอันนี้ออกมา reroll บลูเบอรี่ครับมาแล้ว แล้วก็มี Ripsaw เอา Ripsaw Blade มาแทนก่อนฮะ Ripsaw Blade มา แล้วเราได้ magic staff ออกมา ไม่เอา วันนี้ไม่ได้เล่นฮะ reroll หยิบอันนี้ออกมา ขออีกทีนึง แล้วก็เดี๋ยวนะ หาไม่เจอเหรอเนี่ย หาไม่เจอฮะ หาไม่เจอ เอาช่องมาเพิ่มอีกหน่อยนึง แล้วก็ กล้วยอยู่ตรงนี้ อันนี้วางนี่ กล้วย อันนี้วางไว้ตรงนี้ 1 2 3 4 ฮะ potion วันนี้ไม่ได้เอามานะฮะ reroll ถุงมืออีกข้างหนึ่งโอเค ครบ 4 ข้างเข้าไปแล้วครับ 4 ข้างแล้วก็เอานี้มาอีก 1 แล้วก็หมดแล้วฮะ หมดแล้ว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 อ่ะวางไปก่อนครับ ไปกันต่อฮะ wave ที่ 5 ครับ ฝ่ายตรงข้ามมี เดี๋ยวนะเขาจะเล่น Cross Blade นะฮะ ดูท่าแล้วน่าจะเป็น Cross Blade แต่ตอนนี้ Ripsaw Blade ฮะ ใช้งานได้ดีอยู่ ดีอยู่ฮะ damage 14 14เอาตีเข้าไปฮะ ตีเข้าไปตอนนี้ regen 12 หน่วยด้วยฮะ heal ที19อ่ะ ผมคิดว่านะ ใช่ไหมน่าจะใช่ฮะ 19 เรามีหัวใจด้วย เอาตี ตี 120 ฮะ เด้งขึ้น เด้งขึ้น ฝ่ายตรงข้าม damage มันไม่แรงนะฮะ ไม่แรง ได้อยู่ เออ ได้อยู่ฮะ ได้อยู่ อ่ะฮะ แล้วมีขวานออกมา แล้วก็มี repeater repeater เราต้องใช้อะไรบ้างนะเติร์ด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 ไม่เอาแล้วกันนะเอาหยิบช่องออกมา reroll บลูเบอรี่ออกมาฮะจำเป็นต้องใช้นะครับจำเป็นต้องใช้แล้วก็ คือตอนนี้ของที่อยากได้ยังไม่ออกมาเลยฮะ ไปกันต่อครับ เอาคาตานะมาใช้ก่อน คาตานะมาใช้ก่อนนะ เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งเนี่ยผมขอจัดของแหละ แต่ช่องตอนนี้มันยังไม่พอนะ เพราะว่ากระเป๋า utility นี่ผมจะไม่ได้ใช้นะฮะ ไม่ได้ใช้วันนี้ขายทิ้งเลย ขายทิ้งเลยฮะ แล้วฝ่ายตรงข้ามเขาอย่าไปวางไว้แบบนี้นะ เพราะว่าโล่เนี่ยมันจะทำให้เกราะเยอะขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าอะไรไปขั้นมันนะ เอาตี ตี ตี 30ฝ่ายตรงข้ามบวก 30ฝ่ายตรงข้ามเปิดขวดยาฮะ ขวดยาเราตี เรามี regen อยู่ 12 หน่วยฮะ เลือดเราเต็มตลอดครับ เลือดเราเต็มตลอดเลยอาตี้ สบายฮะ สบายแล้วก็มาแล้วครับ มาแล้ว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  มาแล้วฮะนี่ขายไป อันนี้ขายไปแล้วก็เอานี่วางไว้ตรงนี้ฮะ แล้วก็อันนี้คือตาโล่เดี๋ยวนะ ตาโล่เราใช้ไหมไม่ใช้ ขายไปฮะ reroll หนึ่งทีมีชุดเกราะไม่เอาฮะ reroll เอาช่องมาเพิ่มฮะ ขออีกทีนึง mana orb เอาออกมาก่อน เอานี้ออกมาฮะ แล้วก็ reroll mana orb อีกเม็ดนึงแล้ว เริ่มมี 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 ขออีกทีนึง แล้วล็อกอันนี้ไว้ฮะ เดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ อะไรเนี่ย กูเบิร์ดกูเบิร์ดเล็งอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว lightsaber มันจะไปรวมกับกูเบิร์ดแทนนะฮะเอาตี ตีแล้วฝ่ายตรงข้ามอะเขาไม่ตีเราสักที กูเบิร์ดผมไม่ค่อยเด้งนะฮะ เดี๋ยวเอากูเบิร์ดมาแล้วเดี๋ยวผมจะเป็นโล่น้ำแข็งหมดเลยนะฮะ โล่น้ำแข็งหมดเลย ได้มาแล้ว Darksaber ฮะ Darksaber แล้วก็ของที่มันใช้คุ้มที่สุดนะฮะ คุ้มที่สุดแล้วเกี่ยวกับไอเนี่ยมีอะไรบ้าง Shaman Mask Shaman Mask ใช้ได้ แต่ถามว่าทำไมผมไม่ใช้ Deerwood สำหรับวันนี้นะฮะ ผมว่า Deerwood เนี่ยมัน มันได้ mana เยอะไปหน่อยเยอะไปหน่อยฮะผมเพราะถ้างั้นผมเลยเอา Shaman มาเอานี้มาวางไว้ตรงนี้ครับดึงอันนี้มา1อันนี้มา2ครับแล้วก็ถุงมือหยิบมาเพิ่ม อันนี้ได้อะไรตาหนามไม่เอาฮะ reroll หนึ่งที ทำไมมันแลกของอย่างเงี้ยหยิบอันนี้ออกมาครับ1และ2ปุ๊บได้ตาหนามอีกแล้วไม่เอาฮะอันนี้ล่ะเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่ผมไม่ได้เล่นดาบลุงนะ reroll ไม่ได้ขออีกทีนึงเอานี่ไงโอ้โห lightsaber มาอีกแล้วฮะปุ๊บ วางไว้ตรงนี้1และ2ฮะเดี๋ยวผมต้องหา lightsaber อีกอันหนึ่ง <laughs> หาอีกอันหนึ่งหาอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งนี้วางไว้ตรงนี้ครับตาเลือดวางไว้ตรงนี้บลูเบอรี่ครับวางเรียงไว้1 2อันนี้ขายทิ้งไปไม่เอาฮะไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ฮะแล้วก็อ่ะอันนี้มาอีกอันหนึ่ง กล้วย <laughs> อยู่ข้างนอก ไปกันต่อฮะผมคิดว่า mana orb น่าจะพอแหละเดี๋ยวผมขอเล็งๆดูก่อนแล้วกันนะฮะว่า mana orb 2เม็ดนี้มัน mana พอสำหรับ Darksaber หรือเปล่านะฮะพอหรือเปล่าอ่ะตี้ โล่ผมมันไม่เด้งอ่ะโล่ไม่เด้งฮะโล่ไม่เด้งเลย ไม่เด้งเหรอ ไม่เด้งเฮ้ยเดี๋ยวนะโล่ผมไม่เด้งแส้ตัวนี้เป็นระเบิดระยะใกล้นี่ โหกว่าจะติดเอาตี้โดน <laughs> ปิดตาไปแล้ว15หน่วย 15หน่วย โอเคหยิบอันนี้มาอีกอันหนึ่งเอาอันนี้มาอีกอันหนึ่งนะสลับกันหน่อยจะได้แบบถั่วเฉลี่ยกันนะถั่วเฉลี่ยกันแล้วก็ reload หนึ่งที เอานี้มาวาง แล้วอะไรเนี่ยโล่ ขออีกทีหนึ่งมีโล่นี้ด้วยอ่ะ Prismatic Orb นะฮะนี่วางไว้ตรงนี้ ไม่ได้ใช้นะแต่เนี้ยมันรวมเป็นไอ้นี่ได้นะครับดาบลุงนะฮะ ตอนนี้ผมหาอะไรอยู่ผมหา lightsaber อีกอันนึงนะฮะ lightsaber อีกอันนึง มันจะออกมาให้ไหม lightsaber อะไรสับปะรดไม่เอาอันนี้เอาอันนี้ออกมา เอามาทำไมไม่รู้ออกมาก่อนออกมาก่อนฮะแล้วก็กล้วยวางไว้ตรงนี้ครับ1และ2และ3ฮะบลูเบอรี่วางไว้ตรงนี้จะได้ช่วยความเร็วในการ trigger นิดนึงนะฮะส่วนถุงมือ ค่อยว่ากัน โอเคไปกันต่อครับกูเบิร์ตตัวนี้ยังวางอยู่ยังวางอยู่ ยังวางอยู่ light Darksaber 2อันนะ mana เราพอใช้ไหม พอใช้ป่ะ1 2 1 2เหมือนจะไม่พอใช้อะพอป่ะ พอป่ะเดี๋ยวมันเด้งดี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 ไม่มี stamina ฝ่ายตรงข้ามติดตาบอด19 19เราติดพิษไปแล้วสิ72เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มันเด้งดีอยู่ฮะแต่ตอนนี้ stamina เราไม่พอแล้วเรามี shielded ฮะพอดีเลยนี่ไงมาแล้วฮะมาแล้วอันนี้แลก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 ได้แลกได้ แลกไปแล้วกันฮะ <laughs> แลกอันนี้วางไว้ตรงนี้ถุงมือเอานี้มาอีกอันหนึ่งฮะแล้วก็ reload หนึ่งทีบลูเบอรี่มาเอานี้มาแล้วก็ขออีกทีหนึ่ง อะไรเนี่ยได้ยาได้ยาแต่ผมไม่เอานะฮะวันนี้ผมไม่เอายากล้วยลูกเดียวพอไหม ผมกำลังจะรวมของไง reload ตานกอินทรี ตานกอินทรีฮะอันนี้โล่ไม่เอารีบปุ๊บหยิบนี้มา1หยิบนี้มา2หยิบนี้มา3ขออีกทีหนึ่ง ขออีกทีซิมาเอาอันนี้ออกมาฮะเดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ mana น่าจะพอแต่ stamina เราไม่น่าจะพอ <laughs> ไม่น่าจะพอฮะไม่น่าจะพอตอนนี้ผมก็ปลดประจำการไปหลายอย่างแล้วนะฮะโอเคตอนนี้ปิดตา8 9 10ปิดตาขึ้นไวมากครับ20 22ไวจัด ปิดตาไปแล้ว24หน่วย ฝ่ายตรงข้ามไม่ต้องเดินเลยไม่ต้องเดินนะไม่ต้องเดินแต่ตอนนี้ผมอยากได้โล่มาอีกอันนึงนะฮะแล้วพอนี้ <laughs> mana orb เฮ้ยได้เยอะอยู่อันนี้มาอันนี้มาฮะเอานี่วางไว้ตรงนี้ครับเราจะได้ตีไวๆหน่อยตีไวๆหน่อยแล้วก็ corrupted ครับมาใส่โล่ไว้ส่วนชีสนี่ไม่เอาแล้วฮะไม่เอา <laughs> ไม่เอาแล้วรีโล่นี่ไงของดีมาแล้วฮะหยิบอันนี้ออกมาแล้วก็ ทำการรวมของแป๊บหนึ่งนะฮะอันนี้วางเอาขยับนิดนึงโอเคไปกันต่อครับ รวมของเดี๋ยวผมขยับของกลับมาแหละกลับมา ไฟตรงข้ามมาเล่นสายน้ำแข็งดาบไฟฮะของเราปิดตาไป 7-8 หน่วยฮะ stamina เรายังพออยู่ฮะไฟตรงข้ามยังไม่มีใครใช้โล่นะครับแต่ damage เราน่ารักมากฮะ20 กว่า 20 กว่าพอๆกับปิดตาเลย30แล้ว31แล้วฮะ กูเบิร์ดตัวนี้มันสมควรจะเป็นกูเบิร์ดพิษนะฮะกูเบิร์ดพิษจะดีมากแล้วตอนนี้ผมสามารถที่จะทำให้มันเป็นกูเบิร์ดไอ้นี่ได้นะ อันนี้วางไว้ตรงนี้ทำให้มันเป็นกูเบิร์ดไอ ชีสได้นะครับทำได้นะแต่ว่ายังเหมือนจะยังไม่ถึงเวลาของเขาอะ <laughs> งงปะอันนี้วางไว้ตรงนี้แล้วกันชีสผมไม่เอาแล้วฮะ แล้วก็อันนี้ผมครบแล้วถุงมือผมพอแล้วฮะพอแล้วอะไรที่ยังไม่พอกระเป๋าฮะกระเป๋าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอเวลาจัดของแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ เรื่องของเรื่องคือตอนนี้ผมยังหา lightsaber อีกอันหนึ่งไม่เจอ <laughs> อยากได้นะจริงๆนะอยากได้ถ้าสมมุติกูเบิร์ดตัวนี้มันเป็น Light กูเบิร์ดนะมันจะแบบ perfect มากครับตอนนี้เราปิดตาไปแล้ว20 23หน่วยแล้วฝ่ายตรงข้าม ตีโดนไหมอุ้ยค่าความแม่นยำเป็นศูนย์ไปแล้วฮะค่าความแม่นยำเป็นศูนย์ไปแล้วแล้ว stamina เราก็ไม่แคร์ด้วยนะวันนี้ อันนี้ผมเก็บไว้ก่อน wave ที่13แล้วเดี๋ยวผมหาของก่อนนะฮะ หาของปั๊บ ขออีกทีนึง โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะตังมันก็ยังไม่มีอยู่ดีฮะยังไม่มีอยู่ดีไฟตรงข้ามเล่น Unhealing ฮะนี่ Light กูเบิร์ดฮะ Light กูเบิร์ดเขาบอกว่าถ้าสมมติตีทีปิดตาไป3วินาทีนะฮะ3วินาทีเราก็โดนอุ้ยโดนไปแล้ว15ครับ15ค่ารักเรามีอยู่4โดนอีกโดนอีกเราก็โดนแล้วฝ่ายตรงข้ามก็โดนไปแล้ว30ฮะแล้วฝ่ายตรงข้ามเขาไม่ได้เล่นอาวุธนะฮะ เขาไม่ได้เล่นอาวุธเขาเล่น Staff of Unhealing ฮะไอตัวนี้เพราะฉะนั้นเขาจะยิ่งฮิวยิ่งฮิวแล้วเราเจ๊งเฉยดูดิเขาปิดตาไปแล้ว40หน่วยแต่เขาไม่แคร์เลยฮะเขาไม่แคร์ ไม่แคร์ครับไม่แคร์เพราะประมาณว่าฉันจะฮิวตัวเองฉันจะฮิวแรงๆฉันจะฮิวเรื่อยๆสายนี้น่าสนใจฮะเอ้ยน่าสนใจจริงๆ Dark Lantern Dark Lantern ก็น่าสนใจเอ้ยนี่ mana มีแค่ mana อย่างเดียวฮะ ปิดตาไป20โดนน้ำแข็งอีกฝ่ายตรงข้ามก็โดนนะฮะแล้วเหมือนเขาจะโดนสะท้อนมาฝั่งเราอ่ะ โอเค อะไรอีกเนี่ย ไปกันต่อเลยดีกว่าฮะผมจะได้แบบไม่เสียเวลาสุ่มของมากนะฮะแต่ผมอยากได้พวกตาเลือดตาอะไรเพิ่มนะครับตาเลือดเพิ่มมาหน่อยนึงถุงมือไงถุงมืออยากได้ถุงมือแดงๆเอ้ยถุงมือแดงๆอาร์ตี้ฝ่ายตรงข้ามมาเล่นเลเปียค่าความแม่นยำเหลือ30 15 0 0ไปแล้วฮะ0ไปแล้วอ่ะพี่แกเต็มที่เลยฮะเพิ่ม damage ให้กับดาบตัวเอง เพิ่มไปผมให้โอกาสเพิ่มไป47 47 48ฮะเลเปียเนี่ยแทงไม่โดนแล้วเพิ่ม damage ตัวเองนะฮะแต่ประเด็นคือถ้ามันแทงไม่โดนก็แทงไม่โดนตลอดไปเนี่ยนะ <laughs> อาร์ตี้ เราปิดตาไปแล้ว28หน่วยฮะแต่ทีนี้เรา ไม่มี stamina เราไม่มี stamina แล้วฝ่ายตรงข้าม buff เต็มเลยฮะแล้วค่ารักเข้ามาค่ารักเข้ามาเราตีหน่อยตีหน่อยตีไม่เข้าฮะ <laughs> เนี่ยค่าความแม่นยำเขาขึ้นมา40เหมือนเดิมฮะ40เหมือนเดิมเพราะว่าค่ารักมันถูกดีดขึ้นมานะฮะถูกดีดขึ้นมาแต่ stamina เรามันไม่ฟื้นอ่ะ ไม่ฟื้นเลยฮะ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บมึงนะฮะ โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ ไหวปะเราอ่ะไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าแต่นี้เรามี mana อยู่นิดหน่อยฮะนิดหน่อยเผื่อได้เปิดอมตะนิดนึงฮะโอเคเปิดอมตะได้เราตี้ฝ่ายตรงข้ามใช้ขวานคิดว่าน่าไม่มีปัญหานะค่าความแม่นยำศูนย์ไปแล้วครับศูนย์ไปแล้วแต่ค่ารักเขาก็เหมือนจะใช้เรื่อยๆเหมือนกันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ37ถ้าเราไม่มี stamina เลยนะแต่เรามีแวมไพร์อยู่40หน่วยฮะ หายห่วงคือตีอันนึงก็ได้ แค่นั้น <laughs> อันใดอันหนึ่งนะฮะอันใดอันหนึ่งอ่ะหยิบนี้ออกมาฮะเดี๋ยวผมก็จัดของเรื่อยๆแล้วกันนะฮะ อ่ะโอเคผมตัดสินใจแล้วนะนี่มัน wave ที่16แล้วฮะผมหา lightsaber อีกอันนึงไม่เจอเพราะฉะนั้นผมก็เลยขอรวมอนุญาตนะขออนุญาตรวมเป็น กูเบิร์ดชีตไปเลยแล้วกันนะฮะกูเบิร์ดชีตไปเลยเพราะว่ามันไม่ไหวจริงๆฮะมันไม่ไหวไฟตรงข้ามมีเกราะอยู่600โอ้ยเดี๋ยวโดนอะไรอ่ะ หายไปเลยฮะ ดูไม่ทันเลยเราโดนอะไรโดนก้อนหินเหรอก้อนหิน damage 45หน่วยฮะ <laughs> ก้อนหิน damage 45หน่วย โอ้โหถึกจัด ยังถึกเกราะ2ตัวก้อนหินมีแค่6เม็ดนะฮะ6เม็ด6เม็ด6เม็ดค่าความแม่นยำ 70% นะ Empower ขึ้นมา41หน่วยเกราะอีกฮะเมื่อกี้เกราะมันขึ้นมากี่ร้อยอ่ะ 400-500 ใช่ไหม400กว่า 400-500 ฮะ600โอ้โห คือเรายังไม่ทันตีก้อนหินเขาตีเร็วกว่าฮะ น่าเสียดาย โอเคกูเบิร์ดชีสครับมากูเบิร์ดชีสมาแล้วก็อันนี้ใส่นี้ไปแล้วเอาอันนี้วางนี่แล้ว อันนี้วางไว้ตรงนี้อันนี้วางไว้นี่ แล้วตาช้าง ตาช้างตาช้างตาช้าง ตาช้างนี่มันดีมากเลยนะโอเคเดี๋ยวผมจัดของนิดนึงนะฮะเผื่อว่าได้ของล็อตสุดท้ายมา ล็อตสุดท้ายมาก็จะดีมากนะฮะจะดีมากเลยอันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะแล้วก็ โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ น้ำแข็งผมเอาออกหมดแล้วนะผมมาใส่รูนช้างแทน <laughs> แต่เนี้ยผมอยากได้ถุงมือเลือดอีกสักอันนะ อีกสักอันอาร์ตี้เราเปิดมาตาแล้วฮะแวมไพร์ขึ้นมา38หน่วย40หน่วยฮะฝ่ายตรงข้าม เป็นคิงฮะคิงกูเบิร์ดคิงกูเบิร์ด สามารถเปิดอมตะได้3ครั้งนะแล้วค่ารักเขาขึ้นมาปล่อยนานไม่ได้ครับปล่อยนานไม่ได้ค่ารักเขาขึ้นเดี๋ยวมันจะแซงปิดตาฮะค่ารักมันจะแซงปิดตาแล้วเขาจะตีโดนนะฮะเขาจะตีโดนแล้วแบบเฮ้ยมันจะพอๆกันแล้วเนี่ยแล้ว stamina เราไม่ขึ้นนะ stamina ไม่ขึ้นเราตีแล้วฝ่ายตรงข้ามลบน้ำแข็งเราปะเนี่ยลบน้ำแข็งแต่ max เลือดเราขึ้นไปเป็นพันแล้วขึ้นไปยังไงก็ไม่รู้ฮะชีสเหรอเพราะชีสเหรอเฮ้ยเพราะชีสชีสฮิวอยู่แล้วฝ่ายตรงข้ามมีฮีทขึ้น200 200เลือดพอๆกันตอนนี้เราเสียเปรียบฮะแวมไพร์เราขึ้นมาติดพิษด้วยแล้วเรา ตีไม่เข้า <laughs> ตีไม่เข้าฮะไม่มี stamina ใช้จริงๆด้วย <laughs> แล้วเราก็อดทนเล่นมาจนได้แม่อะ โอเค wave ที่18นะหัวใจดวงสุดท้ายแล้วครับ อะไรเนี่ย <laughs> แลก Falcon Blade อ่ะวางไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็มี Happy Bomb ฮะ เอาไงดี Happy Bomb ฮะ Happy Bomb เล่นไหม <laughs> เล่นไหมเล่นไหมแล้วเรามี buff อะไรให้เล่นบ้างไม่มีนะฮะเรามีแต่ debuff ครับ เรามีแต่ debuff Happy Bomb มันก็เลยไม่คุ้มไง ไม่คุ้มฮะอาลีโลอะไรอีกเนี่ยขออีกทีหนึ่งแล้วก็ อีกทีหนึ่ง กล้วยหยิบกล้วยมา <laughs> หยิบกล้วยมาลูกนึงอ่ะขออีกครั้งแล้วน้ำยาฮะเอามาอีกขวดหนึ่งแล้วก็ช้างนี่เดี๋ยวผมเอาขายไปฮะขายไป1 2ฮะพอแล้วครับ หาของอีกหาของอีกอะไรเนี่ยเฮ้ยแลกเป็นกูเบิร์ดเลือดได้เหรอ ไม่เอาแล้วเนาะไม่เอาแล้วฮะ อันนี้วางไว้ตรงนี้ปุ๊บเตตากับข้าวไม่เอาขออีกทีหนึ่งแล้วก็อีกทีหนึ่ง คือ lightsaber ผมหาไม่เจอเลยนะฮะหาไม่เจออีกแล้วนะครับมันได้มาแค่2เล่มแค่นี้จริงๆขออีกทีหนึ่งแล้วก็อีกทีหนึ่งมีชีสมีถุงมือมีนู่นนี่นั่นบลูเบอรี่ไม่เอาชีสไม่เอาฮะขออีกทีหนึ่ง หาไม่เจอจริงๆฮะ lightsaber ที่3 lightsaber อีกอันหนึ่งตาเลือดอันสุดท้ายมาแบบสุดท้ายจริงๆอ่ะสุดท้ายจริงๆถุงมือผมก็เลยแบบด่างอยู่เนี่ยไปกันต่อครับ wave สุดท้ายฮะ ฝ่ายตรงข้ามมีกูเบิร์ตชีสเหมือนกันแล้วก็มีขวานเมื่อกี้เราแพ้คือสายปิดตาเนี่ยดึงไว้นานไม่ได้นะถ้าฝ่ายตรงข้ามสามารถสร้าง luck ได้เนี่ยมีปัญหานะฮะมีปัญหาเอาเนี่ยเรารีบตีรีบตีรีบจบรีบไปอ่ะพูดง่ายๆเปิดอมตะฮะตอนนี้ปิดตาแล้ว20หน่วยแล้วฝ่ายตรงข้ามมีมงกุฎฮะ มีมงแล้วแวมไพร์เรา39 41ฮะเราตี้ max เลือดเรา90 90แล้วฝ่ายตรงข้ามเขามีอาวุธชิ้นเดียวฮะอาวุธชิ้นเดียวเพราะฉะนั้นโล่เราจะ detect ได้หน่อยนึง แล้วขวานเขาตีอยู่ที่1วิกว่า1วิกว่าแทนที่แบบเราสร้างน้ำแข็งได้40หน่วยเลยนะ40หน่วยเลยนะครับ40หน่วยแล้วฝ่ายตรงข้าม โล่มันเด้ง โล่มันเด้งแล้วฝ่ายตรงข้ามมันมีอาวุธชิ้นเดียวมันดูด stamina ไม่ได้ฮะ max เลือดขึ้นไปเป็นพันฝ่ายตรงข้ามพันกว่าพันกว่าแล้วแบบ อ่ะ ได้เห็นนะฮะได้เห็นว่าสาย lightsaber ไอ้ Darksaber เนี่ยมันเล่น ค่อนข้างยากฮะเอาจริงๆมันสู้กับสายที่แบบว่า สายฮิวตัวเองอะไม่ได้เห็นไหมเห็นนี่ปะ คือถ้าสมมุติ mana เขามีมากเนี่ยไอ้พวกบลูเบอรี่พวกเนี้ยมันจะ trigger ค่า luck ขึ้นมาฮะยิ่งดึงไว้นานยิ่งเสียเปรียบนะครับสายเนี่ยแต่นี้ ดู damage แล้วสิ59ฮะแล้วเราใช้ stamina แค่ 0.95 หรือประมาณ2หน่วยนะ2หน่วยผมถือว่าน้อยนะ น้อยมากครับแต่ถามว่ามันติดปัญหาตรงไหน ติดปัญหาตรงที่เราตีเร็วไปฮะ cooldown 0.39 0.39 นี่น้อยมากๆเลยนะครับโอเค History ครับไป ตีเขาสัก 2-3 เกมแล้วกันนะดูซิว่ามันจะไหวไหมแต่ผมคิดว่าไม่ไหวเจอ เอ็กคาลิเบอร์เนี่ยไม่ไหวลูกไฟไปตรงข้ามมี mana อยู่30กว่าหยดฮะ30กว่าหยด อ่ะ17 20ฮะเราตีปิดตาฝ่ายตรงข้ามเห็นไหมเขามีค่า luck ไงค่า luck เราตีเราคลีไปฮะแล้ว stamina เราไม่พอ ขออีก 2-3 ที ตี2ทีอีกทีนึง แล้วทีนี้ทำไมเราไม่ได้โล่บ้างเนี่ยเอ้ยกว่าจะได้โล่มา กว่าจะตีตาย ขออีกครั้งนะฮะฝ่ายตรงข้ามเป็นสายขวานนะ สายขวานสายขวาน ถ้าโล่ไม่เด้งเราไม่ได้ mana ด้วยนะประเด็นอะ โล่ไม่เด้งไม่ได้ mana นะ แวมไพร์ขึ้นมาแล้ว38เราคลิตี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  อีก2ทีเนี่ยหมดแล้ว stamina หมด stamina หมด โอเค ขออีกครั้งแล้วกันนะครับฝ่ายตรงข้ามเล่นสายคอนตันนะ คอน stun มา stun มาตีโอ้โหเดี๋ยวผมเปิดอมตะทัน มาเปิดมาตาแล้วตีโล่ผมเด้งเด้งขึ้นมาเด้งกันโอ้โหเด้งมันอ่ะเด้งมันอ่ะตอนเนี้ยผมได้ buff จาก mana orb นะฮะ buff จาก mana orb 25 26 34เด้งอีกทีนึงโอเคเลยได้ buff เยอะเลยฮะ สายนี้กลายเป็นสาย mana orb ด้วยนะ นี่ buff จาก mana orb นะครับ buff จาก mana orb แล้วค้อนเขาเท่าไหร่เนี่ย ค่าความแม่นยำยัง 84 อยู่เลยฮะ สูงมากนะ สูงมากๆเลยไอ้พวกมีนนี้ก็ยัง100กว่านะ ขนาดผมปิดตาไปแล้ว 16 หน่วยอ่ะ 16 หน่วยนะครับ 16 หน่วย เขาไปเอาค่าความแม่นยำมาจากไหนเนี่ย ดูแปลกๆเนาะ แปลกๆฮะ โอเค ช่างมันฮะ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วย ไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดี